อะไรจ๊ะ นี่นี่นี่ลงนี่ลงนี่
ไอ้
ลงนี่
ดูเอาเถอะคนเรามันกวนตีนนะคะ ใครบอกพี่นุ้ยไม่กวนตีนนี่ P'Jeab จะบอกว่าคิดผิดนะคะ
ตาหนูตูบอีกแล้วอะ
คนจะเสียตังค์ไง
ไม่ใช่หรอก
โดนหลอกนะคะ โดนหลอกโดนหลอกจะให้มาเลี้ยงชาบู
หน้า หน้าหนูเล็ก
เลี้ยงพี่เด้วันนี้
บอกบ่ได้เอาตังมาไม่ได้เอาตังมา
ฮะ เขาเอาเสียนหวังใหญ่ถอดขายเด้ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เอ้าเขาปิดที่รัก
ปิดอะไรแล้วยังไม่เปิดหรือเปล่า
ปิดสาขาเนี่ย
ไหนแล้ว
นู่น ตายเราจะกินของฟรียังเทีย
ไหนรู้ได้ไงว่าปิดอ่ะ
มันมีอยู่นะ
มั่ว ยังไม่เห็นปิดเลย
โดนหลอกนะคะ หน้าซีดเลยนะคะ
ก็ดีใจไง
อยู่บ้านนะ อยู่บ้าน P'Jeab ว่า P'Jeab แบบ ตั้งแต่โควิดรอบสองไม่ได้กินชาบูเลย ก็เลยอยากกิน
เออ ยังไม่เปิดอ่ะเปิด
ก็เลยชวน
เปิดบ่ายสอง
เอ๊ะ <laughs> ให้ดูก่อน
เปิดบ่ายสองไปไป เปิดบ่ายสอง
ไปลุ้นกันสิได้กินของฟรีวะ
เปิดบ่ายสองบ่ายสอง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนแล้วนั่น ว้าว
บ้านนะพนักงาน พนักงานเขาเก็บร้านอยู่
สรุปได้กินฟรีนะคะ
บ่ายสอง
เดี๋ยวไปกินชาบูกันค่ะ
บ่ายสองบ่ายสอง
สรุปเราก็ได้กินฟรีนะคะ มาหลอกมาได้นะคะ
หารค่ะ คนละครึ่ง
<laughs> คนละครึ่ง
เอาไม่เห็นมีอาหารทะเลเลยแล้ว
ไม่ถามเนาะ มีสิ เดี๋ยวเขาก็มา
ไม่ ไม่ใช่ว่าโควิดเขางด
ผักสด ผักสด ผักสดที่รักผักสด ผักสดดินตุ๊บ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 ผักสดนะคะ ผักสด
กินของโปรดพี่เจี๊ยบกันนะคะ พี่เจี๊ยบชอบ